เค อ่าโอเคครับ ครับสวัสดีครับ โอเค เรามาตอบคำถามท่านถัดไปนะมีมีโอเค ทุเรียน อ่า ถามว่าการกินทุเรียนทำให้เกิดโทษกับร่างกายอย่างไรบ้าง ตอบว่า ยังไม่มีหลักฐานวิทยาศาสตร์ แม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะ ว่าทุเรียนมันจะเลวยังไง ไม่มีเลย ไม่มีแม้แต่ชิ้นเดียว ทุเรียนเป็นอาหารธรรมชาติ ที่ไม่มีหลักฐานว่ามีอันตรายอะไรเลย ไม่มีหลักฐานแม้แต่ชิ้นเดียวจะประณามทุเรียนว่าไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ <laughs> ไม่นับไม่นับคอมเมนต์ของพวกฝรั่งที่บรรยายกลิ่นทุเรียน <laughs> พูดถึงทุเรียนในบ้านเนี้ย สามพ่อแม่ลูกเนี่ย มีคนกินทุเรียนอยู่คนเดียว คือหมอสมบัติ ผมว่าไม่ชอบกิน แล้วก็หมอพอนี่ไม่แตะเลย เหตุที่หมอพอไม่แตะนี่เพราะว่าสมัยเขาอายุประมาณสามขวบผมก็อ่าน ผมอ่านหนังสือไทม์ ฝรั่งก็มาเมืองไทยแล้วก็เล่า ว่ามากินทุเรียนแล้วบรรยายกลิ่นทุเรียนมันเหมือนกับเอาถุงเท้าที่ไม่ได้ซักสักสามวัน <laughs> ขึ้นมาแช่น้ำแล้วก็ดื่มน้ำนั้น <laughs> หมอพอได้ยินเรื่องเล่านี้ก็จำได้ตั้งแต่นั้นเขาไม่เคยแตะทุเรียนมาจนโตเป็นผู้ใหญ่ <laughs> เอากลับมาคำถามของคุณก่อนนะฮะ ทุเรียน ไม่มีหลักฐานแม้แต่ชิ้นเดียวว่าทุเรียนเลวยังไง ไม่มี ทุเรียนก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งนะฮะ บางที บุคลากรทางการแพทย์ไม่มีอะไรจะทำก็ออกมาพูดถึงว่าอย่าไปกินทุเรียนเยอะนะ ทุเรียนมันมีแคลอรี่สูง แคลอรี่ในอาหารก็มีสูงบ้างต่ำบ้างนะแต่ก็ไม่ใช่เป็นประเด็นที่สำคัญนะ ถ้าคุณกินทุเรียนซึ่งมีแคลอรี่สูง แต่ทุเรียนมีคุณค่าทางอาหารมาเป็นผลไม้ คุณก็ไปลด แคลอรี่ในอาหารอื่น เช่นลดข้าวลง ทุเรียน หมอนทองสองกิโล อันนี้งานวิจัยของกรมอนามัยนะ หมอนทองลูกเบ้งๆเลยนะสองกิโลเลาะเอาเนื้อมาได้หกร้อยกรัม ทุเรียนเนี่ยแคลอรี่มันร้อยห้าสิบหก แคลอรี่ต่อร้อยกรัม ทุเรียนหมอนทองสองกิโลทั้งลูก มีแคลอรี่เท่ากับข้าวสามจาน คุณกินหมอนทองถ้าคุณชอบนะ <laughs> คุณก็กินหมอนทองทั้งลูกนะวันนั้นคุณไม่ต้องกินข้าว ข้าวสามจานไม่ต้องกิน คุณก็ได้แคลอรี่เท่าเดิมใช่ไหมฮะแต่คุณจะได้ประโยชน์จากความเป็นผลไม้ของทุเรียน ทีนี้ทุเรียนมีความดีอะไรบ้างหรือเปล่า อ่า ตรงนี้ตรงนี้ อาจจะน่าสนใจกว่านะฮะ มีงานวิจัยเกี่ยวกับทุเรียนเท่าที่ผมนึกได้มีอยู่สามสี่งานนะฮะ อันหนึ่งเป็นการทำวิจัยโดยแพทย์ไทยนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดทำที่รามาธิบดีนะฮะ เป็นการทำวิจัยดู การสนองตอบของอินซูลินเมื่อร่างกายได้กลูโคสนะฮะ มัน มันจะมี ในทางการแพทย์มันจะมีตัววัดอยู่ตัวหนึ่งนะเขาเรียกว่า Glucose Tolerance Curve เรื่องนี้เนี่ยนะฮะคือถ้าถ้าเราได้น้ำตาลเข้าไปเยอะ ร่างกายก็จะสร้างอินซูลินนะฮะถ้า ถ้าอาหารชนิดนั้นเนี่ยทำให้เราดื้อด้าน ต่ออินซูลินร่างกายก็จะสร้างอินซูลินเยอะ ทั้งทั้งที่น้ำตาลเข้าไปน้อย อ่าซึ่งนั่นก็คือทำให้เราเป็นเบาหวานง่ายการดื้อต่ออินซูลินคือการเป็นเบาหวาน งานวิจัยนี้ที่รามาธิบดีทำนานมาแล้วนะฮะ ใช้ผลไม้ถ้าผมจำไม่ผิด สี่ห้า อย่าง แล้วก็กับไม่มีผลไม้เลยเปรียบเทียบกันนะฮะ ดูว่า อะไรจะทำให้มีความดื้อด้านของอินซูลินมากที่สุด ปรากฏว่าทุเรียนเนี่ย เป็นตัวดีที่สุดนะเป็นแคลอรี่ที่กระตุ้นการหลั่งอินซูลิน หมายความว่าที่อินซูลินเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดคือเพิ่มอินซูลินน้อยแม้แต่ใส่แคลอรี่เข้าไปมาก หมายความว่ายังไงหมายความว่าทุเรียนมีศักยภาพนะที่จะทำวิจัยไปในทิศทางว่ามันเป็นอาหารรักษาเบาหวานได้หรือเปล่านะอันนี้เป็นงานวิจัยในคนนะเป็นข้อมูลที่ดีมาก แต่น่าเสียดายที่ไม่มีใครทำวิจัยต่อไปจากนั้นนะ งานวิจัยที่สองเป็นงานวิจัยในสัตว์นะฮะ อันนี้เอาหนูมา บังคับให้หนูกินคอเลสเตอรอล หนูพวกหนึ่งกินคอเลสเตอรอลกับผลไม้อย่างอื่น หนูอีกพวกหนึ่งกินคอเลสเตอรอลกับทุเรียน แล้วก็เจาะเลือดดูระดับไขมันเลวในเลือด พบว่าพวกหนูที่กินคอเลสเตอรอลบวกทุเรียนเนี่ยมีไขมันเลวในเลือดต่ำกว่า ต่ำกว่าหนูที่กิน คอเลสเตอรอลกับผลไม้อื่นหรือกินคอเลสเตอรอลโดยไม่มีทุเรียนอันนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าทุเรียนเนี่ย มีศักยภาพนะ ที่จะใช้เป็นอาหารไขมันในลักษณะที่ ไม่ทำให้ไขมันเลวในเลือดเนี่ยสูงนะฮะ แล้วก็มีงานวิจัยเกี่ยวกับทุเรียนในอีก ประเด็นหนึ่งก็คือเป็นการดูองค์ประกอบของสารอาหารที่เรียกว่าโพลีฟีนอลในทุเรียนโพลีฟีนอลเนี่ยมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นของดี ก็พบว่าทุเรียนเนี่ยมีโพลีฟีนอลมากกว่าผลไม้อย่างอื่นหมายความว่าไงหมายความว่าทุเรียนเนี่ยมี ความเป็นสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าผลไม้อย่างอื่น งานวิจัยสุดท้ายที่ผมจำได้เนี่ยเป็นการดูระดับของโฟเลต โฟเลตมันก็เป็นสารอาหารที่ไปสร้างเม็ดเลือด คนที่เป็นโลหิตจาง บางบางคนเนี่ยจางจะขาดโฟเลต ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีโฟเลตสูงจะว่าสูงที่สุดในหมู่ผลไม้ด้วยกันก็ว่าได้เพราะฉะนั้นทุเรียนมีศักยภาพที่จะใช้รักษาโลหิตจางจากการขาดโฟเลตนะ เพราะฉะนั้นตอบคำถามของคุณ จากหลักฐานวิทยาศาสตร์ทุเรียนเลวยังไงไม่มีหลักฐานเลย พูดง่ายๆทุเรียนไม่มีความเลว <laughs> ทุเรียนดียังไง มีศักยภาพที่จะเป็นอาหารรักษาเบาหวานถ้าทำวิจัยเพิ่ม มีศักยภาพที่จะเป็นอาหารลดไขมันในเลือด ไขมันเลวในเลือดถ้าทำวิจัยเพิ่ม แล้วก็มีโพลีฟีนอลมาก มีโฟเลตมากซึ่งมีคุณ ต่อร่างกายโอเคฮะ อ่ะตอบตามโทรศัพท์ฮะ